สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับอ่า หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับโคตรฟลุ๊คนะครับโตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่นะครับ อ่า จะพามาอ่ารับชม รถ อ่า Revo นะครับ Entry นะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปไปก็ประมาณสามอาทิตย์นะครับ ก็โดย เนื่องจากว่าปีใหม่ครับสถานการณ์ยอดขายมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เลยไม่มีเวลาที่จะทำคลิปเลยนะครับ โอเควันนี้ เรื่องงามยามดีนะครับ ก็เลยว่าจะ มาทำคลิปกันดีกว่านะครับอ่าก็ นึกคอนเทนต์ออกอย่างหนึ่งก็คือจะมาทำคลิปใน ลักษณะของรถกระบะนะครับ ใช้งานดีนะครับ ราคาถูกนะครับ เป็นเกรดเริ่มต้นเลยนะครับ ของตัวสี่ประตูของเรานะครับ เป็นเกรดเริ่มต้นของสี่ประตูนะครับ ราคาเนี่ยจับต้องได้นะครับ คนที่อยากมีรถ ที่เป็นสี่ประตูนะครับ แล้วก็ในลักษณะของออปชั่นภายในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับโคตรฟลุ๊คนะครับจะพาไปดูนะครับ ก็ถามว่ารถคันนี้ก็ พาเราไปได้ทุกที่นั่นแหละครับผมอ่าเป็นรถสี่ประตูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับกับอ่า Revo นะครับ สองจุดสี่ Entry นะครับ ตัวนี้เป็นเกรด Entry นะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ เดี๋ยว ฟลุ๊คจะพาไปรับชมนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยว ฟลุ๊คขออนุญาตกลับกล้องนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้รับชมกันนะครับผมโอเค ตอนนี้ ผมก็กลับกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นกล้องมุมหลังนะครับอ่าอันดับแรกเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าตรงนี้คือ Revo นะครับ สองจุดสี่ Prerunner Entry Manual นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ ก็ความพิเศษของเขานะครับ มีอะไรนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับ ที่เขามีการปรับตัวใหม่นะครับ อ่า ที่เห็นได้ชัดเลยคือตรงนี้ครับ กระจังหน้านะครับ ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบ เนี่ย ตรงนี้เป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ตรงนี้เป็นโครเมียมแล้วนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ที่อยู่ในคลิป อ่า สองนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ อ่า ตรงนี้ชัดเจนนะครับ ชัดเจน แอล อี ดี นะครับ ชัดเจนมากนะครับ แบบนี้เลย ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบ ตรงนี้เป็นไฮโดรเจนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง นั่นเอง อ่า ให้มานะครับ อ่า ด้านหน้าของเราสวยๆครับผม โอเค อ่า ล้อแม็กนะครับ ตรงนี้เป็นล้อแม็กอ่าแบบก้านนะครับ เป็นอ่าแม็ก อ่าลมดำนะครับ ตัวนี้ขนาดขอบ สิบเจ็ด นะครับ อ่าไปดูรอบคันกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถอ่า standard มาจากโรงงานนะครับ ยังไม่ได้ตกแต่งอุปกรณ์ใดๆนะครับ อ่าทางท่านผู้ชมนะครับ อ่าด้านหลังนะครับ ตัวนี้ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตรงที่สามนะครับ ตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ อ่า ย้ำอีกครั้งนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นรถกระบะอ่า ใช้งานดีราคาถูกนะครับ เป็นรถ Prerunner นะครับ สองจุดสี่ Entry นะครับ ราคา แปดแสน นะครับ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นสีอ่า Dark Grey Metallic นะครับ หรือสีบรอนซ์เทาของเรานะครับ โอเค บอกเลยว่าโคตรสวยครับสีนี้ แล้วเป็นสีที่ยอดขายเนี่ย ถือว่าดีที่สุดนะครับสำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ โอเค พาดูรอบคันกันไปแล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยว เราจะพาไปดูด้านในนะครับว่า มีอะไรให้บ้างในสำหรับในส่วนของภายในนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพาไปดูนะครับกระจก โครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ อ่าด้านล่างดีไซน์เป็นสีดำนะครับ ตัวอักษรโครเมียมไฮลักซ์ครับผม อ่าตรงนี้ถ้าเป็นชุดแต่งของฟุกเนี่ยตรงนี้ฟุกให้เบ้าประตูเป็นอ่าของอ่าที่ครอบมือจับของทางโตโยต้าแท้นะครับ เป็นแบบสปอร์ตเลย โอเค อันนี้ภายในของเรานะครับ อันดับแรกนะครับอ่าแผงควบคุมนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มออโต้ฝั่งกระจกฝั่งคนขับมีให้ฝั่งเดียวนะครับอ่าที่ปรับ อ่ากระจกตรงนี้นะครับ สามารถปรับแบบจอยสติ๊กได้นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวพามาดูที่ <coughs> ระบบภายในกันดีกว่า โอเคพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยตรงนี้นะครับ ก็ได้ตั้งแต่ในส่วนของปุ่ม control ในส่วนของหน้าจอขนาด แปด นิ้ว คือตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายใน control ในส่วนของหน้าจอนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปรับ ขึ้นลง ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ control ในส่วนของตัวรถนะครับ ที่อยู่หน้าจออยู่ตรงนี้ครับ สามารถปรับ ด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะครับลูกค้าโอเค แล้วก็ระบบไฟตรงนี้นะครับ มีระบบไฟออโต้ ให้มานะครับ แล้วก็ระบบ ไฟตัดหมอกก็มีให้นะครับ อ๋อ ขอโทษครับ เมื่อกี้ที่ผมพูดว่าไฟตัดหมอกตัวนี้ไม่มีนะครับต้องขอโทษด้วย โอเค ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี เฉยๆนะครับ ระบบเปิดกุญแจตัวนี้นะครับส่องแสงสว่างนะครับ ตัวนี้ โอเค ภายในหน้าจอตรงนี้นะครับ รองรับ อ่า Android Auto แล้วก็แอปพลิเคชัน Apple CarPlay ให้มานะครับ ระบบเกียร์เป็นหก speed นะครับ แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับ ทิศทางลมนะครับ ระดับแอร์นะครับ อุณหภูมิแอร์นะครับ โหมดการขับขี่บอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับก็ให้มานะครับ Eco Mode กับ Power Mode นะครับ Power Mode นั่นเองโอเค ย้ำอีกครั้งนะครับรถกระบะใช้งานดีราคาถูกนะครับตัวนี้นะครับ อ่า Revo สองจุดสี่ Entry นะครับครบทุกฟังก์ชันนะครับไม่ต้องไปเอาตัว Mid ก็ได้นะครับหรือตัว High ก็ได้นะครับถามว่าตัวนี้ใช้งาน ได้ อ่าอย่างประสิทธิภาพมีประสิทธิภาพเหมือนกันนะครับผมโอเค อ่า อันนี้ภายในนะครับ อ่ามีประมาณนี้นะครับโอเค ขออนุญาตพาไปดูด้านหลังนะครับ นี่เลยครับผมภายหลัง อ่ะ ด้านหลังของเรานะครับ Revo สองจุดสี่ Entry นะครับผม อ่าพนักพิงแขนให้มาไหมโอเค ให้มานะครับที่พนักพิงแขนแล้วก็ที่วางแก้วน้ำตัวนี้ให้มานะครับอ่า อ่าอันนี้ที่แขวนถุงนะครับอ่าโอเค ด้านหลังนั่งได้กี่คนนะครับตัวนี้สามคนนั่งได้สบายๆนะครับ โอเคตรงนี้อ่า เป็นอาจจะเป็นที่ห้อยอะไรสักอย่างนะครับอันนี้เซลล์ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมตัวนี้ผมยังไม่ทราบข้อมูลนะครับอ่า เป็นอย่างนี้แหละครับเป็นคนตรงๆนะครับขายตรงๆนะครับบอกก็บอกตรงๆนะครับ อ่านี่กระจกอ่าไล่ฟ้าด้านหลังนะครับ ให้มา ใส่ ด้านหลัง บอกได้เลยว่า เป็นรถกระบะย้ำอีกครั้งนะครับตัวนี้คือรถกระบะอ่า ถูกและก็ใช้งานดีนะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับของเราสำหรับคนที่มีความฝันอยากได้รถสี่ประตูนะครับ สี่ประตู Prerunner ยกสูงนะครับฟุกก็จะแนะนำตัวนี้แหละครับเพราะว่าราคามันไม่ได้สูงมากนะครับดาวตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยัน สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ใช้เงินออกรถสบายๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวฟุกจะพาไปดูไฟหน้าของเรานะครับโอเคขออนุญาตสตาร์ทเลย โอเคสตาร์ทแล้วครับผม อ่ะเปิดไฟหน้า โอเค นี่เลยไฟหน้าของเรานะครับ อ่าสวยๆครับ แอล อี ดี Light Guiding นะครับก็คือไฟตัวนี้ส่องแสงสว่างทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับ อ่าไฟหน้าสวยๆนะครับ ตัวนี้ นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับรถกระบะใช้งานดีราคาถูกนะครับ Revo สองจุดสี่ Entry นะครับ อ่า Prerunner ยกสูงนะครับ แปดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ โปรสำหรับโปรโมชั่นของฟุกอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์นะครับอันนี้ขอพาดูตัวรถก่อนนะครับ โอเค อ่ะจบไปแล้วครับสำหรับการรับชมนะครับ Revo สองจุดสี่ Entry Prerunner นะครับตัวเริ่มต้นนะครับเกียร์แมนนวลนะครับ ทีนี้นะครับฟุกก็จะพามาพูดในเรื่องของ เงินดาวน์นะครับ ดอกเบี้ยนะครับโปรแกรมการขายนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ฟุกขายแบบเรทปกตินะครับไม่ได้ขายแบบเป็นบอลลูนนะครับ ใช้เงินรับรถจริงๆใช้เงินดาวน์จริงๆนะครับเนื่องจากว่า ระยะยาวเนี่ย ลูกค้าอาจจะ อยากได้ดอกเบี้ยคงที่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นของสบายดีอย่างนี้ครับผมถ้าสบายดีเนี่ยเป็นดอกเบี้ยของบอลลูนนะครับถามว่าขายได้ไหมลูกก็ขายได้นะครับแต่ถามว่า ก็อยู่ที่ สถานการณ์ของลูกค้าณตอนนั้นนะครับ อยากได้ค่างวดเรทปกติ ก็ทำให้ได้อยากได้ค่างวดแบบสบายดีก็ทำให้ได้นะครับมีโปรแกรมการขาย หลายรูปแบบนะครับที่ฟุกจะเสนอนะครับอยากหรือข้อจำกัดของลูกค้าเป็นแบบไหนทางฟุกก็จะเสนอเงื่อนไขให้ ตรงตามความต้องการของลูกค้านะครับตัวนี้ดาวตั้งแต่สี่ ดาวตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถดาวได้นะครับตั้งแต่ สี่หมื่น จนถึง ห้าหกหมื่น ก็สามารถใช้ ดาวรถคันนี้ได้นะครับส่วนเงื่อนไขการขายเนี่ยช่วยดาวถามว่าฟุกมีไหมมีให้นะครับทักไลน์มาคุยกันนะครับสำหรับเงื่อนไขการขายนะครับโอเคสำหรับ เงื่อนไขการขายก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ